Welcome to SCE Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ และในวันนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะพบกับช่วงเวลาของไลฟ์สไตล์นะคะและพลาดไม่ได้นะคะกับอาจารย์นันทภัทรโตพันธ์ค่ะหรืออาจารย์กิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยุนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะน้องกิ๊กช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ตามระเบียบ ช่วงนี้ก็ดีนะคะเนื่องจากว่ามี episode ที่เราพูดถึงการ รับประทานทุเรียนเนาะ <laughs> ก็ค้นพบว่า
ค่ะ
เมื่อเราให้ความรู้คุณผู้ฟังไปแล้วเนี่ยเราเองก็ควรปรับตัวเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ก็ลดการทานทุเรียนลงก็รู้สึกว่าก็สบายเนื้อสบายตัวขึ้นนะคะรู้สึกว่าทานเยอะไปหน่อยไม่อึดอัด
ไม่อึดอัด ค่ะ
ใช่
และสุขภาพก็ดีขึ้น
ก็อย่างนี้แหละเนาะใช่คือก็คิดว่าดีขึ้นนะคะพี่หยุนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ชีวิต
ก็วิตกกังวลนิดหน่อย
เรื่องอะไรคะ
กับตัวเลขของอายุ
อ๋อใกล้จะ25เต็มทีอะเนาะ
<laughs> ถ้า25พี่หญิงก็ไม่กังวลสิคะ
<laughs> อ๋อ
มันเลยมาแบบครึ่งๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้จะเลข4แล้วก็เลยมีความวิตกกังวลเล็กๆแต่เมื่อวานก็ไปพบกับคอนเทนต์ที่เขาแชร์กันมานะคะการปรับช่วงอายุอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือในปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เรานำเสนอสาระความรู้ไปการเลือกทานต่างๆนะคะการเข้าถึงข้อมูลมันก็มากขึ้น
อ๋อ อืม ใจชื้นเลยสิ <laughs> ค่ะ
คนมีความรู้มากขึ้นเลือกการเลือกใช้ชีวิตแบบนี้นะคะรวมถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ทันสมัยทำให้เรามีช่วงอายุที่ยาวขึ้นเพราะฉะนั้นการแบ่งช่วงวัยอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนกับเป็น ช่วงอายุปีอะค่ะมันก็จะขยายไปด้วย
อ๋อ อ่ะถูก
อย่างวัยเด็กแบบนี้ค่ะ ก็ปรับมาเป็นอายุ1ถึง20ปีแบบนี้ค่ะพี่หญิงก็เลยกลายมาเป็นวัยรุ่นโดยอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแสดงว่า
จากเดิมวัยทีนอาจจะเริ่มตั้งแต่13ถึง19อะไรแบบนี้ค่ะแต่เมื่อวานที่เห็นก็คือเขาบอกช่วงวัยรุ่นเนี่ย21ปีถึง45ปี
อ๋อ เนี่ยในเมื่อเราเป็นคน peer หรือว่า cohort ก็คือช่วงอายุเดียวกันก็แสดงว่าทั้งพี่หยุ่นแล้วก็ตัวน้องเองก็คือเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่น
ยังเป็นวัยขบเพาะ
ถึงแม้ว่าจะพี่หญิงใกล้จะปลายๆแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่ <laughs> ค่ะก็เลยลดความวิตกกังวลเรื่องอายุไปได้หนึ่งเรื่อง
ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่วัยรุ่นตอนปลายเนาะ อ่ะก็ ลดไปหนึ่งเรื่องแต่พูดถึงเรื่องความวิตกกังวลถึงแม้ว่าจะลดไปหนึ่งเรื่องอย่างตัวเองอาจจะลดเรื่องของการรับประทานทุเรียนก็ช่วยลด stress สำหรับร่างกายของตัวเองลงเนาะทานดีขึ้นพี่อยู่เองก็ลดความวิตกกังวลเรื่องของการเคลื่อนตัวเข้าใกล้วัยรุ่นช่วงปลาย <laughs> อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะตั้งแต่ที่เราเริ่มทำ episode พอดแคสต์เรื่องของไลฟ์สไตล์ที่แนะนำคุณผู้ชมในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารเลือกดูแลสุขภาพเลือกดูแลตนเองเนี่ยก็เพราะว่าเราตระหนักดีว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเต็มไปด้วย
ค่ะ
stress trigger หรือว่าจุดที่เพิ่มความเครียดและความวิตกกังวลจากปัจจัยภายนอกให้เราเยอะมาก
ใช่ค่ะซึ่งความวิตกกังวลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาวะของสุขภาพจิตนะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อประชากรโลกนะคะประมาณร้อยละ 7.6 เลย
เยอะมากนะ 7.6 ของโลกนะ
ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าความวิตกกังวลเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหนึ่งที่พบได้ในมนุษย์อย่างเราๆนะคะเป็นปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อความเครียด นะคะที่มีประโยชน์บางสถานการณ์เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยตื่นตัวแล้วก็พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ใช่อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
natural reaction นะคะหรือว่าเป็นกลไกการทำงานของธรรมชาติโดยสัญชาตญาณเหมือนที่เวลาเราเห็นสัตว์
ใช่ค่ะ
ต่างๆที่แบบเหมือนแบบอุ้ยมีอะไรแปลกใหม่มีคนแปลกหน้ามาแล้วเขาตั้งการ์ด
ค่ะ
เหมือนกันมนุษย์เราก็วิวัฒนาการมาจาก instinct หรือว่าสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์เพราะในเมื่อเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
ความวิตกกังวลหรือความกลัวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยระแวดระวังตัวแล้วก็เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนเกิดการหลั่งสารที่ทำให้เราเตรียมพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์ต่างๆนั่นเองเนาะก็เป็นกลไกทางธรรมชาติทุกคนรู้สึกได้เป็นเรื่องปกติเจอกันทุกวันเหมือนกันกับความเจ็บปวด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเพนนั่นเองเนาะก็คือถ้าไม่มีความเจ็บปวดเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นแผลเราเกิดเขาเรียกว่าเกิดอันตรายต่อร่างกาย
ต่อร่างกายใช่ค่ะ
พอมีความเจ็บปวดมีความกลัวมีความวิตกกังวลทำให้เราปรับตัวให้อยู่ในเรื่องที่ปลอดภัยมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ใช่ไหมคะพี่หยุน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อพี่หยุนพูดแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นความวิตกกังวลที่ มากขึ้น
ใช่คือบางคนเนี่ยอาจจะมีความวิตกกังวลหลายเรื่องหรือว่าถ้าเกิดความวิตกกังวลแล้วเนี่ยกังวลมากเกินเหตุ
ใช่ไหม อืม อ่า
ก็อาจจะทำให้เป็นโรควิตกกังวลได้นะคะซึ่ง
ใช่
คนที่เป็นโรควิตกกังวลเนี่ยจะรู้สึกมากกว่าคนอื่นคือรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็กลัวบางอย่างจนเกินเหตุจนมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต
อ่าใช่
ประจำวันของเราได้นะคะ
อันนี้ต้องบอกว่าที่พี่หยุนหยิบขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ความวิตกกังวลแบบทั่วไป
ค่ะ
ไม่ใช่แบบระดับปกติที่เรามีมาอย่างที่เกริ่นไปไว้เมื่อกี้แต่เป็นเรื่องของ social anxiety หรือว่า anxiety disorder ก็คือเป็นโรคทางสุขภาพจิต
ใช่ค่ะ
ที่มีผลกระทบอย่างหนักต่อสุขภาพร่างกายและ การดำรงชีวิต
ค่ะ
ก็คือเป็นอุปสรรคเลยแหละไม่ใช่แค่วิตกกังวลแล้วเราก็โอเคจัดการเต็มตัวแก้ปัญหาแล้วหาย
ใช่บางคนก็คือไม่ได้วิตกกังวลมากจนเกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันแต่บางคนเนี่ยมีผล
อืม ใช
นะคะทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมีเกร็ดความรู้นะคะจากบทความที่นักวิชาการของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเราเนี่ยได้เรียบเรียงแล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะมาแนะนำซึ่ง
่ อืม อ่า
ถ้าเรา ลด อาการวิตกกังวลได้นะคะก็คิดว่าเรื่องของผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็น่าจะดีขึ้น
ก็เรียกง่ายว่าเราเหมือนเดิมเนาะตามเดิมเราก็คือช่วงนี้อยู่แล้วเป็นช่วงไลฟ์สไตล์ที่นำเสนอสาระความรู้ที่เอาไปใช้ได้จริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของวิธีการเลือกรับประทานอาหารหรือว่า ของที่สามารถช่วยลดอาการวิตกกังวลเกินเหตุหรือว่าช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นใช่ไหมคะพี่หยุน
ใช่ค่ะวันนี้เราจะนำเสนอรายการอาหารที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองและช่วยบรรเทาความวิตกกังวลกันนะคะ
โอเค
วันนี้พี่หยุ่นเนี่ยเตรียมมาแนะนำคุณผู้ฟัง5อย่าง
อ๋ออุ้ยเยอะเลยนะคะก็ถือ
นะคะ ซึ่งบางอย่างเนี่ย มีที่เราเคยนำเสนอไปแล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือว่าเรื่องของช็อกโกแลตนะคะแต่วันนี้ก็จะมีใหม่ๆมาอีก 3อย่างนะคะ
อ่า อืม ใช่ พี่หยุ่นมีมาบอกมี5อย่างมีเรื่องที่เราเคยพูดไปแล้วใน
ค่ะ
episode ต่างๆของการเลือกรับประทานอาหารก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ หนูเองก็ไปตาม มาเพิ่มอีก เพิ่มให้เป็นอีก3อย่างก็คือ
ค่ะ 8อย่างไปเลย
วันนี้8 อย่างเอาไปจุกๆเลยความรู้ใช่
ค่ะ เลือกทานได้ตามความชอบ
ตามความชอบแล้วก็กำลังในการซื้อหรือว่าเขาเรียกว่าสะดวกซื้ออันไหนก็อันนั้นเนาะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เลือกของที่มันแพงหรือว่าเกินความสามารถในการจับจ่ายนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยอย่างแรกคือชาเขียวค่ะน้องกิ๊ก
มีตัวเลือก หายาก ใช่ค่ะ
เราเคยพูดกันไปแล้วเรื่องนี้
หนึ่ง episode เต็มๆเลยหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องกาแฟเราก็พูดถึงเรื่องประโยชน์ของมัทฉะชาเขียวนั่นเองใช่
ใช่ค่ะ ใช่มัทฉะกับชาเขียวใช่ค่ะที่เราพูดซึ่งในชาเขียวนะคะจะมีสาร L-theanine นะคะซึ่งเป็นกรดอะมิโนนะคะซึ่งได้รับการศึกษาแล้วนะคะถึงผลบวกที่อาจจะมีต่อสุขภาพนะคะของสมองแล้วก็การลดความวิตกกังวลนะคะซึ่งในการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าผู้ที่
อ่ะ
ร่วมดื่มเครื่องดื่มนะคะที่มีสาร L-theanine นะคะมีระดับความเครียดลดลงแล้วก็ระดับคอร์ติซอลนะคะลดลงด้วยนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดที่เชื่อมโยงกับความวิตกกังวลนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกว่าชาเขียวยังประกอบด้วย
อืม
อีพิกาโคลา ขอโทษค่ะ Epigallocatechin gallate หรือ EGCG อันนี้เราก็พูดไปเหมือนกันก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่ซึ่งเราพูดไปแล้วใช่
ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ ที่แนะนำเพื่อ ส่งเสริมสุขภาพของสมองนะคะ แล้วก็มีบทบาทในเรื่องของลดอาการบางอย่าง โดยการเพิ่มกาบา
อ่ะก็พูดไปแล้วใช
นี่เราก็เคยพูดถึงไปแล้วเหมือนกัน่นะก่อนหน้านี้ในก็จะมีผลในเรื่องของสมอง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของโปรตีนที่ช่วยบำรุงเซลล์สมอง เซลล์ประสาทนั่นเอง
อืม เรียกได้ว่าถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ
นะคะ
EGCG หรือเรื่องของ GABA ก็สามารถย้อนกลับไปฟัง
ค่ะ ค่ะ
ใน episode ที่เราพูดถึงมัทฉะกันได้
ใช่ค่ะ
จุกๆเลยเต็มๆเราอธิบายถึงเรื่องกรดอะมิโนว่ามีประโยชน์ยังไงแล้วก็สามารถหาได้ที่ไหนบ้างใน episode นั้นด้วยนะคะ
ค่ะกาบ้านี่เราก็มีพูดถึงเหมือนกัน
ใช่พูดถึงเหมือนกันเพราะเป็นสารที่เพิ่มบำรุงเซลล์ประสาทนั่นเอง
ใช่ค่ะค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของชาเขียวนะคะอย่างที่สองนะคะก็เป็นดอกคาโมไมล์
อ่ะ
ซึ่งดอกคาโมไมล์เนี่ยพี่อุ่นจะคุ้นในเรื่องของชา
ใช่หลายคนใช่
เราเคยได้ยินว่าชาคาโมไมล์ช่วยให้หลับสบายถ้าดื่มก่อนนูอนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้คือดอกคาโมไมล์นะคะเขาก็บอกว่าเป็นสมุนไพรที่อาจจะช่วยลดความวิตกกังวลนะคะซึ่งมีทั้งคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านการอักเสบด้วยนะคะซึ่งลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลนะคะแม้ว่ากลไกอาจจะไม่ชัดเจนนักแต่ว่าเชื่อกันว่าดอกคาโมไมล์นี้นะคะจะช่วยควบคุมสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะคะอย่างเช่นเซโรโทนินอันนี้เราก็เคยพูดกันไปนะคะโดปามีนนะคะ
อ่ะถ กใช่ อ่ะพูดไปแล้ว ใช่ เหมือนกัน
กาบ้ามาอีกแล้วนะคะกาบ้านะคะแล้วก็เขาก็มีการศึกษานะคะแบบสุ่มตัวอย่างจากคนที่เป็นโรควิตกกังวลนะคะ
อ่ะ ใช่
จำนวน179คนนะคะพบว่ามีอาการลดลงนะคะหลังจากที่ดื่มสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ
อืม
1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะคะเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่มนั่นเอง
นะคะก็จะมี อัตราเขาเรียกว่าอะไรอะลดความวิตกกังวลนะคะไปได้นะคะถ้าเทียบกัน
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาใช้คำว่าเชื่อเพราะว่ายังไม่มี research หรือว่าวิจัยที่ชัดเจนที่อธิบายได้ว่าทำไมแต่ว่ามีการทดลองแบบในคนว่า
ในคนแล้ว ค่ะ
อ่ะมีการสุ่มตัวอย่างแล้วก็มีการสังเกตการณ์และพบว่าตัวอย่างเนี้ย ของคนที่ได้รับสารสกัดของคาโมไมล์1,500 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ย มีความวิตกกังวลลดลงเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่สามารถ research หรือทำวิจัยได้ชัดเจนทางกลไกทางเคมีชีวะว่าเอ๊ะ มันทำงานยังไงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะต่อไปเรามาดูกันอย่างที่3เลยนะคะอันนี้เป็นสมุนไพรไทยนะคะไม่น่าเชื่อขมิ้นชันค่ะน้องกิ๊ก
อ่า อ๋อคูคูมินนะคะ
ค่ะขมิ้นชันเนี่ยเป็นเครื่องเทศที่มีสารเคอร์คูมินนะคะซึ่งเป็นสารประกอบในการส่งเสริมสุขภาพสมองแล้วก็ป้องกันอาการวิตกกังวลนะคะ
ใช่
นอกจากนี้เนี่ยเคอร์คูมินนี้นะคะก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ
ใช่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาสีขมิ้น
นะคะ
บดขมิ้นแล้วก็โปะแผล
ค่ะ
ค่ะ
ต้านการอักเสบนะคนสมัยก่อนภูมิปัญญาแบบฉลาดมากค่ะ
ใช่ค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาอาจจะอธิบายไม่ได้ว่าทำไม
ค่ะ
ความอธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงใช้สมุนไพรนี้ในการทำนั่นนี่แต่ว่าเขาลองเขารู้ด้วยการทดลองใช้รู้ชใช้ชีวิตจริงแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ถ่ายทอดกันมาเนาะ
ความใช่ถูกต้องเป็นภูมิปัญญาแล้วเราก็เอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยมาศึกษาว่าทำไมมันถึงได้ผลทำไมมันถึง work แล้วก็อธิบายเป็นการ
แล้วมันก็สอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่เป็นการเชื่อมโลกเชื่อมภูมิปัญญาก็คือ long lost history เนี่ยมาบวกเข้ากับความรู้สมัยใหม่ในการอธิบายว่าทำไมถึงได้มีการทดลองนั่นเองเนาะ
เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้นะคะแล้วก็ตัวขมิ้นนี้นะคะ
ใช่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่
ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ นี่ช่วยป้องกันระดับเซลล์เลยนะคะ ซึ่งน้องกิ๊กพูดเสมอว่าในร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์
อืม ใช่ sales
ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็นป้องกันความเสียหายของเซลล์สมอง
อืม
นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน
ก็คือความแก่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
นะคะ แล้วก็มีการศึกษาอีกนะคะ
<laughs>
แบบสุ่มตัวอย่างเหมือนกันนะคะ
ใช่
จากการบริโภคเคอร์คูมินเพียงแค่
อืม
1 กรัมนะคะ น้องกิ๊กต่อวัน เป็นเวลา 30 วัน แสดงให้เห็นว่าค่าคะแนนความวิตกกังวลนะคะ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
มีนัยสำคัญ
1 กรัมนี่ไม่เยอะเลยนะคะ น้องกิ๊ก
นัยสำคัญหมายถึงว่า significant ก็คือเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะและ 30 วันเนี่ยไม่ถึงขีดด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่า
อ่าใช่
1ขีดมี100 กรัมใช่ไหมคะ
ถูก
30 วันถ้าทานแค่วันละ 1 กรัมเนี่ย
นิดเดียว
ไม่ถึงขีดนิดเดียวมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทานแค่นิดเดียวยังช่วยลดได้เลยนะคะ แสดงว่าสมุนไพรตัวนี้น่าสนใจมากๆเลย
ใช่แล้วก็เกร็ดความรู้อีกนิดนึงนะคะเมื่อยิ่งสมัยก่อนในช่วงที่มีสงครามเนี่ย เขาก็พกผงขมิ้นกันด้วยกันนะอันนี้คือเป็นความรู้แบบออกแนวแบบ survival นิดนึงเนาะมีการพกผงขมิ้นด้วยนะคะเพื่อใช้ในการโรยบนแผลนั่นเองแล้วนี่ในการทหารสมัยใหม่เนี่ยอย่างของอเมริกาเหมือนกันก็มี เขาเรียกว่าผงฉุกเฉินเนี่ย antibiotics หรือว่า
ค่ะ
anti-inflammatory เนี่ยมีสารสกัดจากเคอร์คิวมินได้ด้วย
อืมค่ะ
ก็คือพกได้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าจะเข้าป่าเข้าเขา
จริงๆก็เป็นยาสามัญได้เลยนะคะ
เดินป่าเดินเขาใช่ เดินเลยค่ะเข้าเซเว่นซื้อผงขมิ้นชันถือไปด้วยพกสัก2แคปซูลถ้าเราสะดุดล้มถูก
ติดบ้านไว้ ค่ะ ค่ะ
อะไรกัดถูกอะไรขบเล็กๆน้อยๆเป็นแผลแล้วไม่มีอะไรปิดโรยผงขมิ้นปิดไว้เลยค่ะป้องกันการอักเสบได้ฆ่าเชื้อได้ด้วยนะ
เนาะแล้วเวลาที่เราแบบ มาแล้วมีร้านขายยาอะไรแล้วหรือสามารถล้างแผลได้แล้วค่อยมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ ได้แล้วค่อยมาทำใช่ค่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น first aid ก็คือเป็นการปฐมพยาบาลแบบเบื้องต้นเบื้องต้นจริงๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ามันของที่หาง่ายเนาะแล้วก็พกพาง่ายราคาไม่แพงแล้วก็มีประโยชน์จริงๆเพราะฉะนั้น
ราคาไม่แพง ค่ะ ค่ะ
เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมก็สามารถพกพาเวลาไปไหนได้เหมือนกันถ้าต้องไปเดินป่าเดินเขาอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ได้เตรียมความพร้อมขนาดนั้นอ่ะ แวะซื้อขมิ้นชันสัก เล็กน้อย
เดี๋ยวพี่หยุนต้องมีติดกระเป๋าไว้บ้างแล้วค่ะที่บ้านมีเป็นกระปุกอยู่ใช่ค่ะ
ใช่มีไว้บ้าง ทานก็ได้อ่ะพกไว้ทานก็ได้ลดความ
ท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้ค่ะ
ลดความวิตกกังวลลดลมในท้องอ่ะใช่ไหมคะลดความวิตกกังวลแล้วก็ยังสามารถ
ค่ะ ค่ะ
adapt เอามาใช้โปะแผลได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ต่อไปอย่างที่4กันเลยนะคะดาร์กช็อกโกแลตค่ะ
ก็คือ
เราก็เคยพูดถึงช็อกโกแลตไปแล้วใช่ไหมคะที่ก่อนหน้านี้นะคะซึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ เราพูดถึงช็อกโกแลตไปแล้ว
เขาบอกว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยฟลาโวนอยด์นะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะคะบางการศึกษาแสดงให้เห็นว่าฟลาโวนอยด์นี้นะคะในดาร์กช็อกโกแลตนะคะอาจเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของสมองแล้วก็มีผลในการป้องกันระบบประสาทนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองนะคะเพิ่มเส้นทางช่องสัญญาณของเซลล์นะคะแล้วก็มีการศึกษาอีกเช่นกันค่ะว่ามีผู้เข้าร่วมการศึกษาครั้งนี้ถึง
อืม อืม
13,626 คนนะคะพบว่าผู้ที่กินดาร์กช็อกโกแลตค่ะมีอาการซึมเศร้านะคะต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ค่อยกินดาร์กช็อกโกแลต
อืมมีนัยสำคัญเช่นเดียวกันกับขมิ้นชันเลยแสดงว่า มันเห็นผลค่อนข้างชัด การมีนัยสำคัญในเรื่องของการวิจัยแปลว่าความแตกต่างมันค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
อย่างนี้ก็แสดงว่าทั้งขมิ้นชันและดาร์กช็อกโกแลตเนี่ย เรียกได้ว่า เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆได้เลยนะเนี่ย
สมัยก่อนเคยได้ยินไหมคะเวลาเราอ่านหนังสือตอนเรียนเครียดๆเขาบอกว่าถ้าเราเครียดน่ะให้กินช็อกโกแลตให้มีช็อกโกแลตไว้แบบนี้ค่ะ
อ๋อแต่เขาให้กินของหวานช็อกโกแลตหวานหรือเปล่า
เราอาจจะเข้าใจผิด
<laughs> อืม
ตอนเด็กก็คือเราไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกดาร์กช็อกโกแลตนี่ค่ะน้องกิ๊ก
อืม
เขาบอกว่าให้กินช็อกโกแลตเราก็ไม่ได้มีความรู้มากมายตอนนั้นเพราะว่าไม่มีใครมาแนะนำเราแบบนี้
จริงๆในช็อกโกแลตปกติก็มีฟลาโวนอยด์นะคะ คือมันมีอยู่ในตัวของช็อกโกแลตเองนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกทานช็อกโกแลตหวานเนี่ยมันจะได้โทษมากกว่าประโยชน์เพราะว่าน้ำตาลเยอะ
เพราะมีน้ำตาล <laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นถามว่าลดความวิตกกังวลไหมลดแต่ว่าบังเอิญว่าได้ ความหวานมาด้วยเยอะด้วยเหมือนกัน
ถ้าเรายังเด็กอยู่อาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่เพราะว่าระบบในร่างกายเรายังดีอยู่แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
แต่ จริงๆแล้วน้ำตาลเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเด็กช่วงผู้ใหญ่ก็ควรจะลดปริมาณการทานนะคะเพราะว่ามันทำให้อย่างที่เราคุยกันว่ามันทำให้เราแก่ คือมันทำร้ายเซลล์ของเราเพราะฉะนั้น เพียงแต่ว่าผลเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดในเด็ก
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่ามีการ regenerate หรือว่าการเพิ่มจำนวนเซลล์ใหม่ขึ้นตลอดเวลา แต่ว่าเราพออายุประมาณหนึ่งแล้วการสร้างเซลล์ใหม่เนี่ยนอกจากจะน้อยลงแล้วยังแทบไม่ได้สร้างด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันมากขึ้นใช
แล้วถ้าถูกทำลายไป่เนาะมันก็จะลดลงไป
ผล มันเห็นชัดเจนเลยว่าสุขภาพมันจะ deteriorate หรือว่า แย่ลงอย่างชัดเจนนั่นเองเมื่อเทียบกันเนาะ
ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่พี่หยุนเอามาฝากคุณฟังในวันนี้นะคะน้องกิ๊กก็คือ
ค่ะ
ปลาแซลมอน
อ่า กำลังดัง
ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นกันอยู่
<laughs> ใช่
โอเคค่ะสำหรับปลาแซลมอนนะคะก็ประกอบด้วยสารอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพสมองเช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งมีวิตามินดีนะคะกรดไขมันโอเมก้า3นะคะ ได้แก่พวก EPA นะคะ DHA นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสารอาหารเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยควบคุมสารสื่อประสาทโดปามีนนะคะ
อืม
แล้วก็เซโรโทนิน
เอาอีกแล้วอืม
นะคะเซโรโทนินก็คือสารความสุขใช่ไหมคะที่เราเคยพูดไปใช่ค่ะ
ความสุขที่เคยพูดไปใช่ค่ะ
ช่วยทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ นอกจากนี้อาหารที่อุดมไปด้วย EPA แล้วก็ DHA นี้นะคะ สัมพันธ์กับอัตราความวิตกกังวลที่ลดลงด้วยนะคะ โดยเชื่อกันว่ากรดไขมันเหล่านี้นะคะ สามารถลดอาการอักเสบและป้องกันความผิดปกติของเซลล์สมอง ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ที่มีความวิตกกังวลอีกด้วยนะคะ
อืม อืม
ค่ะ นี่ก็เป็น 5 อย่างที่พี่หยุนนำมาฝากนะคะในวันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะลดความวิตกกังวลได้นะคะ
อ่าอันที่บอกใช่ที่บอก แล้วก็มีหลายตัวที่เราเคยพูดถึงไว้แล้ว เพราะฉะนั้นบอกกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะทราบถึงเรื่องการรับทานดาร์กช็อกโกแลตชาเขียว ก็สามารถไปฟังเพิ่มเติมได้ในพอดแคสต์ episode ที่ผ่านมา หรือว่าสามารถตามไปอ่านได้ในบทความของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะในเพจวิตามินดีก็มีนะคะ
อย่างที่บอก ใช่เพจวิตามินดีก็เป็นเพจของเราเหมือนกันนะ สามารถไปติดตามอ่านได้และอย่างที่บอกว่านอกจากจะมี
ค่ะ
5 อย่างนี้แล้ว กิ๊กก็ไปหามาเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะสำหรับของน้องกิ๊กวันนี้
ซึ่ง วันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่องของวิจัยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องติดตาม เสมอๆเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยมันมีมาตลอดทุกวันตลอดเวลาอะไรที่เราเคยเชื่อว่าดี10 ปีต่อมาคือไม่ดี
ไม่ใช่แล้ว
ใช่มันจะอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าเพราะฉะนั้น แน่นอนเลยเรื่องของความรู้สาระ เราก็มีอัปเดตเหมือนกันเพราะเราคือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาที่นำสาระความรู้ในชีวิตประจำวันมาให้คุณผู้ชมและสุดเลยค่ะบทความนี้เพิ่งตีพิมพ์เข้าไปในMedical
ค่ะ
News Today ของอเมริกานะคะเพิ่งตีพิมพ์ไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนปีนี้นี่เองเนาะเป็นเรื่องของอาหารที่ลดความวิตกกังวลกันเหมือนกัน
เมื่อ10วันนี้เองเหรอคะน้องกิ๊ก
ใช่10 วันที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงคุณผู้ฟังไม่ต้องห่วงเราเสิร์ฟ
เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน
ใช่เราเสิร์ฟความรู้ที่ใหม่สุดแล้วก็ถูกต้องแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นอกจาก5อย่างที่ว่าเมื่อกี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเคยพูดถึงไปแล้วใน episode หนึ่งนั่นคือ episode ของโปรไบโอติก หลายคนคงจำได้ว่าเราพูดถึงประโยชน์ของโปรไบโอติกต่อสุขภาพลำไส้และสุขภาพจิต
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญเนาะสุขภาพจิตในทุกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะเราเจอเรื่องเครียดตลอดเวลาอย่างที่เราพูดกันเนาะพี่หยุน
ค่ะ
ดังนั้นของที่ชิ้นที่6ที่จะช่วยได้คือโยเกิร์ตค่ะ
อืม
เราพูดถึงเรื่องโยเกิร์ตเรื่องโปรไบโอติกไป 1 episode
หาทานได้ง่ายมากเลยนะคะ
แน่นอนเขาบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันมี healthy bacteria หรือว่าแบคทีเรียที่รู้จักกันในนาม lactobacillus และ bifidobacteria ซึ่งเราคุยกันไปแล้วเนาะใน episode ของโปรไบโอติกว่ามันช่วย ให้เราเนี่ย มีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรง และในสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงเนี่ยจะมีการผลิตแบคทีเรีย
โปรไบโอติก
แบคทีเรียโปรไบซึ่งมีผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพสมอง เพราะว่า research ล่าสุดเขาบอกว่ามันมีผลต่ออารมณ์ของเราเราคุยกันไปในเรื่อง
ค่ะ
episode นั้นเนาะใครที่อยากรู้เพิ่มก็สามารถไปฟัง episode โปรไบโอติกเพิ่มได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าในวิจัยตั้งแต่ปี 2017 เนี่ยเขาบอกว่าโยเกิร์ตแล้วก็อาหารที่ทำมาจาก dairy product หรือว่านมเนี่ยที่ fermented หรือว่าหมักแล้วเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
anti-inflammatory ก็คือการต่อต้านการอักเสบของร่างกาย ซึ่งเราพูดเมื่อกี้ก็พูดกันไปเยอะเลยเนาะในอาหารต่างๆที่ว่ามี
ใช่ค่ะ
antioxidant แล้วก็ป้องกันการอักเสบ
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์เราเนี่ยเมื่ออักเสบ ก็จะเรียกง่ายๆว่าทั้งแก่ทั้งไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
ก็จะส่งผลไปถึง การทำงานโดยรวมแล้วก็ส่งผลถึงอารมณ์ด้วย เขาบอกว่าในปี 2015 เนี่ยก็มีวิจัยออกมาว่าอาหารแบบหมักดองแบบสะอาดโดยธรรมชาติเนี่ยช่วยลดอาการ social anxiety หรือว่าความวิตกกังวลทางสังคมได้ใน เด็กค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าส่วนในผู้ใหญ่เนี่ยมีวิจัยหลายอย่างเลยที่บอกว่าการทานอาหารที่มี healthy bacteria หรือว่ามีแบคทีเรียชนิดดีพี่หญิงจำได้นะพี่หญิงเคยบอกว่ามีแบคทีเรียชนิดดีและแบคทีเรียชนิดไม่ดีเนี่ยมันช่วยในการเพิ่มความสุขในบางคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ก็ที่เราคุยกันว่าแบคทีเรียชนิดดีใช่พูดไปแล้วทุกอย่างเลย
เราพูดไปแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังต่อว่าโยเกิร์ตหรืออาหารที่หมักแล้วมีโปรไบโอติกเนี่ยดียังไง ย้อนกลับไปฟังพอดแคสต์ episode นั้นได้เลยค่ะ หรือว่าจะไปอ่านบทความ ของโปรไบโอติกได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราพูดกันเร็วๆได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราให้ความรู้กันไปเต็มที่แบบจุกๆ1 episode เรียบร้อยแล้ว
อาค่ะ
อย่างถัดมาคือ Brazil nut ค่ะ Brazil nut หรือว่าถั่วบราซิลนั่นเองที่คนไทยรู้จักกันเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของเซเลเนียม เซเลเนียมนี่ก็คือเป็น antioxidant แบบหนึ่งค่ะ
อืมก็ต้านอนุมูลอิสระอีกแล้ว
ก็คือ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีสูงมากๆใน
ค่ะ
Brazil nut หรือว่าถั่ว Brazilian ซึ่งแน่นอนสารต้านอนุมูลอิสระก็คือช่วยลดการอักเสบของเซลล์ช่วยเพิ่มการทำงานที่สมบูรณ์มากขึ้นให้เซลล์แข็งแรงมากขึ้นอย่างที่เราบอกกัน และ ช่วยป้องกันการสูญความเสียหายของเซลล์ได้ด้วย แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไอ้เซเลเนียมเนี่ยมีอยู่ในพวกพืชตระกูลถั่วหลายอันเหมือนกันอย่างเช่น
อืมอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะถั่วบราซิล
ใช่ไม่ใช่เฉพาะถั่วบราซิล มีทั้ง
ค่ะ
อยู่ในถั่วอย่างอื่น เช่นอัลมอนด์หรือว่าในถั่วเหลือง
ค่ะ
ใน ถั่วสีเขียวๆที่เราเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ชอบกินมากเลยพิสตาชิโอ
อ๋อค่ะ
อะไรประมาณนี้ถั่วต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งในผักอย่างเช่น เห็ดก็มีเซเลเนียมสูงอยู่เหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่เขาบอกว่าสำคัญมากเลยนะคะว่าห้ามทานเซเลเนียมมากจนเกินไป
ใช่ค่ะจริงๆแล้วพวกถั่วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ทานเยอะนะคะไม่ถึงกับว่าต้องทานเป็นถ้วยๆจริงๆแล้วแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ยิ่ง ให้ทานเยอะใช่ กำมือค่ะประมาณกำมือ เพราะว่าถั่วเนี่ยมีประโยชน์ก็จริงมีไขมันดีก็จริงแต่อย่าลืมว่าไขมันดีก็มีแคลอรี่สูง แปลว่าก็คือมีพลังงานสูง ถ้ากินเยอะก็อ้วนนะคะ
ค่ะ
ไขมันก็ยังมีไขมันต่อให้ดีหรือไม่ดีก็ยังมีพลังงานอยู่เพราะฉะนั้นต้องระวังเขาบอกว่าไม่ให้มนุษย์ผู้ใหญ่เนี่ยคนโตแล้วเนี่ยอย่าไม่ควรทานเซเลเนียมเกิน400ไมโครกรัมต่อวัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเลือกทานถั่วบราซิลก็ทานให้น้อยหน่อยประมาณ1กำมือไม่เกินนะคะเพราะว่านอกจากจะมีเซเลเนียมสูงแล้วยังมี
ค่ะ
วิตามิน E สูงด้วย
อ๋อผิวก็สวยด้วยสิคะถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าวิตามิน E
ชุ่มชื่น
นอกจากจะช่วยเรื่องของผิวเล็บผมแล้วเขายังมีวิจัยบอกมาว่าในบางวิจัยเนี่ยเขาค้นพบว่า โรคขาดวิตามิน E เนี่ยนำไปสู่โรคภาวะวิตกกังวลในเด็กค่ะ
อืม
ก็แปลว่าเขาค้นพบว่าคนที่มีวิตามิน
ค่ะ
E น้อยหรือว่าขาดวิตามิน E เนี่ย มักจะมีโรควิตกกังวลพ่วงมาด้วย
อืมเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนเนาะให้เด็กที่ทานแบบ
มีผลต่ออารมณ์
snack หรือขนมก๊อบแก๊บขนมถุงใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นของว่างเป็นถั่ว
มาทานถั่ว เป็นถั่วในปริมาณที่เหมาะสมนะคะห้ามเยอะนะต้องดูปริมาณที่เหมาะสม
หลายๆอย่างผสมกัน ค่ะไม่ต้องมากไป ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าวิตามิน E เนี่ยช่วยในเรื่องของอารมณ์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เริ่มมีวิจัยเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น นอกจากจะได้ความสวยแล้วก็ยังช่วยเรื่องอารมณ์ด้วยและสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี
ค่ะ
พืชผักผลไม้อาหารอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเราจะแนะนำกันสั้นๆอย่างเช่น ตุรกีหรือว่าไก่งวงนะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็น เขาเรียกว่าอาหารที่มี tryptophan food อยู่สูงก็คือเป็นสารชนิดหนึ่งในไข่ใน dark chocolate เราพูดไปแล้วในไข่ในชีสในสับปะรดกล้วยข้าวโอ๊ตแล้วก็
ค่ะ
โทฟุก็คือเต้าหู้
เต้าหู้ ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าอยากจะทานเป็นเขาเรียกว่าถั่วก็เขาบอกว่าถ้า psyllium ใน Brazil nut หรือว่าถั่วบราซิลมีเยอะไปทานอัลมอนด์ค่ะเพราะว่าอัลมอนด์เนี่ยเป็น excellent source of วิตามิน C ก็คือมีวิตามิน E และ C สูงซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าวิตามิน
ค่ะ
E เนี่ยช่วยในเรื่องของอารมณ์ นอกจากนี้ก็ยังมี
ค่ะ
chia seed ซึ่งเป็น ซอสที่สำคัญของโอเมก้า3เราพูดไปเหมือนแซลมอนโอเมก้า3 ช่วยเรื่องอารมณ์แล้วก็มีพวก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ปลาพวก ผลิตภัณฑ์จากนมที่มี amino acid ก็ช่วยได้นอกจากนี้ถ้าเป็นผลไม้ก็พวกเชอร์รี่พวกเบอร์รี่พวกผลไม้ตระกูลส้มแล้วก็ท้ายที่สุดเลยถ้าเป็นผักใบเขียวก็ให้กิน Swiss chard หรือว่าที่เราเรียกว่าใบมัสตาร์ด
ค่ะ
แล้วก็ มีประโยชน์มากเราเคยพูดถึงก็คือผักโขม
ผักโขม ค่ะ
เห็นไหมเราพูดถึงหลายชิ้นหลายอันแล้วว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายในหลายๆด้านเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถนำไปเลือกจัดสรรหาได้ตามความต้องการเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เลือกว่าของที่หายากหรือว่าของแพงเลยนะคะอย่างเต้าหู้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะหรือว่าถั่วก็ยังพอหาซื้อได้นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้ถั่ว
ค่ะโยเกิร์ตนะคะแต่โยเกิร์ตก็อาจจะเลือกเป็นแบบ
ต่างๆเนี่ยหาซื้อได้ง่ายใช่
plain โยเกิร์ตหน่อยที่ไม่
ใช่เป็นธรรมชาติน้ำตาลน้อยใช่
หรือว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะน้อยหน่อยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทั้ง8อย่างนี้นะคะก็ คุณผู้ฟังสามารถเลือกได้เลยนะคะว่า ชอบแบบไหนนะคะแบบไหนที่ถูกกับ
อืม
จริตของเรานะคะจะดื่มชานะคะ
ใช่แล้วก็ถูกกับ เงินในกระเป๋าด้วย
ใช่ค่ะจะดื่มชาหรือจะทานโยเกิร์ตนะคะหรือว่าจะทาน ช็อกโกแลตนะคะตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ
อืม ตามสะดวกหาซื้อง่ายตามราคาที่ซื้อได้ได้ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งอาหารที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็จะสามารถช่วยลดความวิตกกังวลได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม ค่ะ
และเวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะน้องกิ๊กสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากทางคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามข่าวสารนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ทาง www.sciplanet.org ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอบคุณน้องกิ๊กมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน SCE The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.